สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายภารกิจนะครับ การหาโกการหา วี ซี กันนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอ่าสำหรับใครที่ถามมานะว่าทำไงให้เวลไวขึ้นนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้ครับที่เขาแจกให้ สิบ อันนะครับ ตอนนี้ผมใช้เหลือ หนึ่ง อันนะนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ตอนอยู่เลเวลสิบขึ้นไปจะดีที่สุดนะครับ ถ้าใช้แรกๆนะครับเวลหนึ่งมันก็จะเวลง่ายจัดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้อยู่ช่วงประมาณเวลสิบก็อดทนเล็กๆน้อยๆให้อยู่เวลสิบอะแล้วค่อยใช้จะดีกว่านะ ผมพลาดเองนะ ผมใช้ตอนที่เวลเจ็ดเวลแปดนะ เหลือหนึ่งอันแล้วผมกะว่าจะใช้ตอนที่จะใกล้เวลยี่สิบแล้วนะครับ เก็บไว้ก่อนอันนึงนะครับ <laughs> โอเคมาต่อกันครับภารกิจนะครับ ภารกิจก็จะเป็นภารกิจหลักนะครับที่ผมจะอธิบายก่อนนะ ก็ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามสิบเลยนะที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็ทำตามนี้เลยครับแต่ยังมีภารกิจบางอย่างที่ยังไม่สามารถทำได้นะพอดีว่าเซิร์ฟเวอร์เขายังไม่มีการอัปเดตนะครับหรือว่ายังไม่เอาของเข้ามานั่นเอง อย่างเช่นขวดไอเนี้ยสีชมพูครับเราไม่สามารถที่จะแยกส่วนหินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อยู่หน้าไหนวะหน้านี้ปะอ่าหน้านี้ผมขอแยกอันนี้ ถ้าเกิดเราแยกมาแล้วมันจะเป็นขวดชมพูที่เห็นเมื่อกี้นะรูปเมื่อกี้นะแต่มันไม่สามารถแยกได้นะครับ เราต้องรอทางทีมงานเขาอัปเดตก่อนนะ ถึงจะสามารถที่จะทำ quest พวกนี้ผ่านนะครับ แล้วก็การอัปเกรดนะครับ ผมลืมทำ <laughs> อัปเกรดไปทั้งสองรอบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราอัปเกรดเราก็จะได้ทั้งเงินแล้วก็ทั้งอันนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาดูอันนี้นะครับ ติดตั้งไม่ใช่ติดตั้งดิ อันไหนเนาะเออ นี่นะครับ ค้นหาปุ่มสร้างคลิกถัดไปนะครับ พอเรากดรับใช่ไหม เขาก็จะมีการสอนนะว่าให้เราไปที่อัปเกรดนะ ไปที่สร้างนะ แต่สังเกตว่าเรากดไปแล้วมันไม่มีพวกปืนที่เราต้องการที่จะสร้างนะครับ หรือว่าชิ้นส่วนจิ๊กซอว์วัตถุดิบนะครับ ในส่วนนี้เราไม่สามารถทำได้นะ พอดีว่าเขายังไม่เอาของเข้ามานะครับ เราเลยต้องข้าม quest นี้ไปก่อนนะ น่าจะเข้าใจกันนะ พอดีมีคนถามในกลุ่มแล้วคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับ ว่า quest นี้ทำยังไงนะครับ quest นี้ยังทำไม่ได้นะครับ ก็ขอข้ามไปก่อนเลยแล้วกันยกเลิกไปเลยครับ แล้วก็ไปทำ quest อื่นก่อนนะครับ อ้าวเวลสิบหกเมื่อไหร่นะครับเขาจะมีแจกปืนกลเบานะครับ ซึ่งน่าจะฆ่า สามสิบ ตัวปะหรือ ยี่สิบ ตัวผมไม่มั่นใจนะ ผิดพลาดขออภัยนะครับ ถ้าเกิดเราทำผ่านนะเราก็จะได้ปืนนี้มาใช้นะอย่างเช่นเนี่ยผมได้ปืนนี้มาเนี่ยปืนเนี้ยได้แจกตอนเวลสิบหกนะครับ ก็จะได้ปืนนี้มานะ ผมแนะนำว่าให้ซื้อแค่ปืนปืนเดียวพอนะ ในร้านค้านะครับเดี๋ยวผมค่อยดูนะครับ อุปกรณ์ แล้วก็มาหน้าสองนะครับ นี่นะครับ ซื้อแค่ปืนเดียวพอ อีกกระบอกอีกกระบอกหนึ่งมันก็จะมาตอนเวลสิบหกเองนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆไปนะครับ ส่วนธนูผมว่ามันน่าจะมีอยู่ประมาณช่วงเวลยี่สิบห้าขึ้น ถ้าจำไม่ผิดนะเวลยี่สิบห้าขึ้นนะ เพราะซบแต่ก่อนก็เวลยี่สิบห้าขึ้นนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยด้วย แต่ผมมั่นใจว่ามันมีธนูแน่นอน ให้เราเล่นนะ เป็นธนูม่วง แต่บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้แม่งของฟ้านี่ rare สุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะณตอนนี้นะ <laughs> ลองมาเป็นขอบเขียวนะครับ แต่ก็ยังแต่ผมก็เห็นมีคนใช้ขอบม่วงกันแล้วนะ เริ่มเริ่มมีแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ ไปภารกิจประจำวันนะ ภารกิจประจำวันก็เกี่ยวกับภารกิจทั่วไปที่เราสามารถทำได้ครับ ภารกิจนี้สามารถไปทำในด่านบอสได้ครับ เล่นบอสทำได้นะเนี่ยเลือกไปเลยระดับยากเลยนะครับสองดาวเลยนะครับ ชัยชนะก็สามารถทำได้แค่เพียงคุณจบบอสเท่านั้นนะครับร่างสามแต่ถ้าเกิดใครไม่ทำก็เอามาเล่นธรรมดาก็พอแล้วนะครับ การยิงศัตรูก็สามารถสังหารบอสในเออ dungeon ก็ได้เหมือนกันมันก็นับเหมือนกันนะ อย่างอื่นก็เกี่ยวกับตามแต่ละโหมดครับ อันนี้ก็รอครบ สามสิบห้า นะครับ ถึงจะมาสามารถแลกอันนี้ได้นะ ตอนนี้ผมได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ item มาที่ item อยู่ที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองอันนะครับ ก็รอครบ สามสิบห้า แล้วค่อยมากดแลกนะครับ อันนี้หายังไงก็หาตามที่ quest เราทำประจำวันน่ะ ถ้าผมทำวันนี้ก็ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ ก็จะอยู่ที่ยี่สิบหกอันนะครับ แล้วก็หมวด ซี ดี ที ยังไม่เข้ามาคุณยังไม่สามารถที่จะทำได้นะ มันจะมีอันนึงนะครับ อันไหนวะ อ๋อ ทัพผจญภัยนะครับ จะมีอันนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาแป๊บผมก็ไม่มั่นใจว่าภารกิจอันไหนนะ จะเป็น quest นี้ครับที่ยังไม่สามารถทำได้นะครับ เราทำผ่านทั้ง ที ดี เอ็ม ร้อยตัวนะครับ แล้วก็ยึดป้อม แล้วก็ธงนะครับ แต่ ซี ดี ที คือเขายังไม่เอาเข้ามานะครับ รอเข้ามาก่อนนะ มันเป็นโหมดเก็บสมบัตินะครับ หรือเก็บหีบว่าแหละนะครับ ให้ได้ หนึ่งพัน แต้มนะครับ โหมดละหกร้อยอ่า แล้วก็มีคนถามนะว่าทำยังไงให้ได้เต็ม แปดร้อย นะครับ ต่อหนึ่งเกมนะครับ ก็คือคุณต้องเข้าไปยึดจนเสร็จนะครับ ถึงมันจะนับ เพิ่มแต้มนะ แต่ถ้าเกิดพันสองเมื่อไหร่นะครับ คุณต้องเล่นสองรอบนะ หรือว่าให้เขายึดแล้วเราก็ยึดกลับ แล้วเขายึดแล้วเราก็ยึดกลับไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะครบเหมือนกัน แต่ต้องอยู่ตอนที่ยึดเสร็จนะ ไม่ใช่คุณอยู่นอกวงแล้วเพื่อนยึด มันก็จะได้คะแนนน้อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ภารกิจเดินทัพผจญภัยนะครับ เป็นภารกิจเกี่ยวกับพวก quest บอสนะครับ มันจะมีให้เรารับปีกฟรีนะครับ ก็คือปีกบอสครับ ซึ่งต้องผ่านร่างสามก่อนนะครับ ถึงจะได้ปีกนี้มาใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีถ่ายทอดการ์ดนะครับ อันนี้ก็ยังไม่สามารถถ่ายทอดได้นะครับ จะอยู่หน้าตัวละครนะครับ แล้วก็มาที่ เอ้ย จะอยู่หน้าอัปเกรดดิ ผิดนะครับ ขออภัยนะครับ ทำไมมันช้าจังอะ กดอะไรไม่ได้เลย เป็นไรวะเนี่ย โอเคได้แล้วนะครับ มาที่อวตารการ์ดนะครับ แล้วก็เลือกที่ถ่ายทอดนะครับ แล้วก็มาที่การ์ดเรา แล้วเราก็หาการ์ดบอสนะครับ ลากเข้าไปใส่ แต่ตอนนี้ยังใส่ไม่ได้ครับ พอดีว่ามันยังไม่มีการอัปเดตนะครับ เขายังปิดไว้อยู่นะ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นบอสสองนะ เขายังไม่เอาเข้ามาเช่นกันนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ่านร่างสองเช่นกันนะครับ ก็คือจบเกมมานั่นแหละนะ ส่วนอย่างอื่นก็น่าจะง่ายๆครับ ไม่น่าจะยาก อันนี้ก็เข้าเดินทัพผจญภัยให้ครบสามครั้งไม่ต้องชนะนะครับ ขอแค่เดินทัพผจญภัยครบสามรอบก็พอแล้วนะครับ ค้นหาปุ่มเชี่ยวชาญคลิกถัดไปนะครับ ก็ลองทำตามที่เขาบอกไปเลยนะเชี่ยวชาญ แล้วก็ คลิก คลิกนี่ แล้วก็มานี่ แล้วก็เลือกนะแล้วก็สลับพลังโจมตีสลับป้องกันก็ลองอ่านดูแล้วกันนะที่แล้วก็กดแปลงไปนะครับ วัตถุดิบไม่พออีก อ่าเขาบอกเรากดนี่แล้วก็กดแปลงวัตถุดิบไม่พอไม่เป็นไรแต่ quest ก็เสร็จนะครับ แล้วเรากดรับไปนะครับเออมีบางคนถามมาเชี่ยวชาญนี่สำคัญยังไงผมบอกเลยว่าสำคัญมากเลยนะ แต่ก่อนผมสลับโจมตีปะวะน่าจะโจมตีมากกว่านะเพื่อเพิ่ม damage นะเวลายิงบอสจะได้จบไวนะแต่บางคนอาจจะเน้นป้องกันก็ก็แล้วแต่คนนะครับ ต้องให้ครบพันแต้มแล้วถึงจะได้ skill บอสเปิดใช้งานนะครับในส่วนนี้นะผมบอกเลยว่าดีนะบอกเลยรีบทำกันเลยนะครับ <laughs> โอเคมาต่อกันนะครับ ภารกิจบอสมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมน่าจะไม่มีแล้วนะทุกคนน่าจะพอรู้กันอยู่นะแต่ขวดสีชมพูแน่นอนยังยังยังใช้งานไม่ได้นะพอดีว่าเขายังไม่เข้ามานะตามนั้นนะครับทุกที่มันแยกหินของไอ้เนี่ย อัญมณีอ่ะมันจะเป็นขวดสีชมพูเลยครับแต่แต่อันนี้มันแยกไม่ได้นะครับก็ต้องรอกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการหาโกนะครับการหาโกง่ายๆครับก็มาที่ประมูลครับแล้วก็หาเงิน อ๋อไม่มีใครตั้งเลยเนี่ย <laughs> โอเคไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาเงินแบบฟรีๆทางลัดเลยง่ายๆนะครับไม่น่าไม่น่าทางลัดหรอกทุกคนก็น่าจะรู้แล้วการทำภารกิจของภารกิจ <laughs> ภารกิจเฉยเลยภารกิจนะครับของแต่ละ quest นะครับก็จะได้เงิน นะเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย นะครับเนี่ยแล้วก็ตามเล่นตามแต่ละโหมดต่างๆนะพอเราชนะก็ได้เงินเช่นกันแต่ได้น้อยนิดก็อยู่แต่ละที่เราฆ่านะครับหรือว่าช่วยเหลือหรือ ชนะอะไรพวกนี้นะครับก็มีส่วนนะ เนี่ยเห็นว่าพันห้า สองร้อยสามร้อยเนี่ยสองร้อยเนี่ยก็ทำทำ quest ไปเราก็ได้เงินแล้วนะครับเงินเงินกับแร่เนี่ยหายากนะครับแต่ถ้าเกิดเราสะสมแล้วเราวางแผนเป็นนะมันก็ใช้เงินไม่ไม่สุรุ่ยสุร่ายเหมือนผมนะ <laughs> ก็ตามนี้ครับการหาเงินการหา วี ซี นะครับการหา วี ซี ที่ทุกคนถามกันเข้ามานะหา วี ซี ยังไงครับมาที่ประมูลครับแล้วก็มาที่ item ลงรายการนะครับก็คือที่เราต้องการที่เราจะลงประมูลอ่ะที่เราจะขายนะอย่างเช่นผมจะขายนะ อันนี้มันตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยใช่ไหมผมขายตัดเลยนะห้าสิบน่าจะมีออกแหละซื้อทันทีห้าสิบเวลาสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ เราก็จะเสียภาษีนะครับหรือว่าค่าไอ้ค่าธรรมเนียมหนึ่งบาทนะครับแต่ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดมันออกนะครับมันก็จะหักไปแค่สอง วี ซี เองนะครับ ใช่ปะวะ เดี๋ยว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  น่าจะใช่แหละเพราะว่าผมตั้งขายผ้าพันแผลไปมันหักไปสอง วี ซี นะครับ แล้วก็ติ๊กออกแล้วก็ดูราคาไปนะครับ นี่ครับผมขายผ้าพันแผลไปนะครับผ้าพันแผลสีสีขาวนะครับสามสิบ วี ซี เองมันบางอันก็ห้าสิบนะครับมันก็จะหักไปแค่สอง วี ซี เองนะครับเป็นภาษีนะ ที่ออกนะครับเนี่ย ผมขายไปห้าสิบหนึ่งชุดนะครับเนี่ย ก็จะได้ร้อยสาม น่ะหาเงินอย่างเงี้ย มันดีตรงที่เราเปิดการ์ดแล้วเราได้บ่อยๆนี่แหละ <laughs> กับการที่เปิดกล่องนะครับ กล่องก็มีส่วนนะครับ ที่จะเอามาขายได้นะ พวกปงพวกปืนอะไรพวกเนี้ย ก็ลองดูว่าคุณดวงดีหรือดวงไม่ดีนะ แต่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดกล่องเลย เปิดตอนที่มันอัพ patch อีกทีนึงดีกว่านะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอัพตอนไหนนะ แต่ผมภาพไปเปิดแล้วนะ ได้แต่เกลือนั้นเลยนะ ไม่คุ้มมากเลย ผมพูดเลยนะ ไม่คุ้มจริงๆ สุดท้ายนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็คือว่าให้คุณหา ให้ได้ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน โกนะครับ น่า น่าจะหากันง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ทำการซื้อทีเดียวเลยนะครับ ซื้อ สิบ อันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่เลเวลสองนะ มันจะใช้ ซี ซี ในการซื้อต้องเติมเงินนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่เติมนะครับ ผมได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ พอเรา ซื้อเสร็จนะครับ แล้วก็กดเลี้ยงไปเรื่อยๆจนเต็มหลอดนะครับ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันก็จะฟักเป็นตัวปลานะครับ แล้วก็ มันก็สามารถเปิดอีกช่องหนึ่งได้ครับ ซึ่งเราสามารถเอา skill อะต่างๆนะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ ก็ให้เลือก เอช พี ต่ำกว่าเท่าไหร่ถึงมันจะลั่นออกนะครับ แต่ในที่นี้ผมไม่นะ ผมเอาแค่ heal อย่างเดียวนะครับ ในส่วนนี้นะครับ skill สัตว์เลี้ยงนะครับ ในการ heal หรือฟื้นฟูเลือดเรานะครับ เราสามารถใช้เงินได้ก็ต้องใช้ ห้าหมื่น โกเช่นกันนะครับ หาตาเหลือกเลยอะผมบอกเลยเซิร์ฟเนี้ย <laughs> แล้วใครที่จะเติมก็เติมได้นะ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ เนี่ยซื้อเติมได้ครับ หรือว่าจะแบบสายฟรีก็ได้ครับ กดรับเนี่ย แล้วก็ซื้อตรงนี้ไปนะครับ เนี่ยสิบอันเก้าพันโกเนี่ยแล้วก็กดแล้วก็เลี้ยงไปนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็โตเองนะครับ ตัวนี้จะฟักเป็นตัวเราผมจำไม่ได้วะ ตัวอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเอาใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะซื้ออีกรอบหนึ่งก็จะเป็นการเสียตังค์แล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ ก็เสียตังค์นะครับห้าสิบซีซีนะครับ อย่าลืมมากดปอบมันด้วยนะ เวลาจบเกมอะไรเงี้ย มันจะแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีอะอารมณ์ว่าจอยนะครับ แล้วก็กระเป๋าพวก อาวุธปืนเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณเล่นนานๆแล้วมันแบบยิงใครไม่ค่อยเข้าอ่ะ ก็ลองมากดซ่อมดูนะ เนี่ยซ่อมทั้งหมดนะครับ จะได้ยิงเข้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เซิร์ฟก็เน่าอยู่นะครับ อย่างที่ทุกคนเขาประกาศกันนะครับ <laughs> เน่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมแถมให้นะครับ มีคนถามนะว่าไอ้กิจกรรมเนี้ยมันทำยังไงนะครับ กิจกรรมนี้คือเติมครั้งแรกนะ ไม่ต้องตกใจไปนะ โอเคครับ ถ้าเกิดตรงไหนใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สามารถสอบถามได้นะครับ ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนที่ผมพูดแล้วผิดพลาด หรืออะไรยังไงก็สามารถโต้แย้งได้ครับ แล้วผมต้องขออภัยด้วยละกัน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ๆนะครับ หรือคนที่ยังไม่ทราบนะว่า quest ของแต่ละ quest ยังไม่สามารถทำได้นะครับ รอ จี เอ็ม เขาอัปเดตก่อนนะครับ หรือว่าของเข้ามานะครับ รอติดตามหน้าเพจนะครับ หรือว่าทางกลุ่มเขาก็ได้ หรือกลุ่มผมก็ได้ ได้เช่นกันนะครับ ใครที่จะขอเข้ากลุ่มก็สามารถขอเข้าได้นะครับ ใต้ description นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งให้นะครับ ทุกคลิปเลยผมจะทิ้งให้ตลอดเลยนะครับ ก็สามารถขอเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ คำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบนึงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ